สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ปทุมธานีนะครับรังสิตปทุมก็มาติดตั้งเป็นระบบ Hybrid on off grid นะครับ Hybrid on off grid เป็นขนาด 5 กิโลวัตต์นะครับ ติดแผงอยู่ 16 แผงนะครับ อยู่ด้านบนนู้น เดี๋ยวสลับกล้องให้ดูนะครับ ติดแผงอยู่ 16 แผง แล้วก็ เป็น Hybrid on off grid แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ลิเธียม 200 แอมป์นะครับ 200 แอมป์เดี๋ยวเราตามไปดูข้างในนะครับว่าระบบของเราเป็นยังไงบ้าง ระบบนี้เราจะ backup นะครับ backup เป็นแอร์ 18,000 BTU 1 ตัว แล้วก็เป็นแสงสว่างนะครับ แสงสว่างชั้นบนชั้นล่าง เวลาไฟดับปุ๊บ นอนแอร์เย็นสบายๆ ดับเมื่อไหร่ไม่รู้เลย เพราะว่าไฟก็ติดแอร์ก็ติดนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูข้างในกันนะครับ ตามไปดูข้างในกันนะครับ บ้านลูกค้าเราเป็น พี่เขา DIY นะครับ สาย DIY เครื่องมือเยอะมาก เดี๋ยวขากลับ แอบแฮปไปสักตัวสองตัวนะ โอเค ครับ ตอนนี้ก็กำลัง ติดตั้งระบบกันอยู่นะครับ เข้ามาในบ้านแล้ว โอเคนะครับ ลูกค้าพี่ปุ้ยนะครับลูกค้าครับผมพี่ปุ้ยทดสอบระบบเลยไหมตอนนี้
สวัสดีครับ ตอนนี้กำลัง
เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทำความเข้าใจกับตัวเครื่องแป๊บนึงฮะพอดี
ยัง งงๆอยู่ใช่ไหม
อยากรู้ว่าเวลาไหนเปิดปิดใช้แบตเตอรี่
อ๋อ
backup ได้กี่โมงตาม load อะไรเงี้ย
โอเค โอเคครับผม
ครับก็ลองเปิดดู
ครับ ตัวนี้ฟังก์ชันค่อนข้างดีนะครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ สามารถใช้คู่กับ gen ได้ด้วย นะครับ มีช่องต่อพอร์ต gen ด้วย
ต่อ gen ได้เท่าไหร่นะห้า
ต่อเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่ามันจ่าย backup จ่ายออกมาได้ 5 กิโลวัตต์นะครับ
โอ้5 กิโลวัตต์นี่ไม่น้อยนะฮะ
ตามสเปค ครับครับผม <coughs> นี่ก็ทีมช่างกำลังติด เดินสายอยู่นะครับ ติดตั้งระบบอยู่ เดี๋ยวจะทดสอบ ว่าเวลาไฟดับปุ๊บ โหลดเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โหลดตอนนี้ backup เป็นแอร์นะครับแอร์ 18,000 18,000ใช่ไหมพี่ปุ้ย
แอร์18,000 BTU
18,000 BTU อินเวอร์เตอร์หนึ่งตัวเนาะแล้วก็แสงสว่าง
ครับอินเวอร์เตอร์ หนึ่งตัว แล้วก็แสงสว่างทั้งบ้าน
ทั้งบ้างทั้งชั้นบนชั้นล่างแสงสว่างหมดเลย
ทั้งชั้นบนชั้นล่าง
คือไฟดับปุ๊บพี่ปุ้ยจะไม่รู้เลย
ไม่รู้ถ้าคือที่รู้
<laughs> นอนเย็นเย็นสบาย
ทีวีดับ
อ๋อรู้ใช่ไหมอ๋อทีวีดับใช่ไหม
เพราะว่าเป็นปลั๊กมันเป็นโหลดที่ไม่ใช่แสงสว่างละครับ
อ๋อโอเค อ๋อโอเคโอเคแต่ว่าก็เย็นนอนเย็นเย็นสบายสบายได้เวลาไฟดับนะครับ
สบายสบายเพราะแอร์หนึ่งตัว
นะครับ
กับแสงสว่างก็ผมว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะ
ครับ ใช่เพราะแบตก็200แอมป์ก็จ่ายแอร์ได้สบายๆเลย
นะครับ
นะครับแบต200แอมป์แบบลิเธียม เดี๋ยวเรารอดู test ระบบกันว่าไฟดับปุ๊บมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ตอนนี้เปิดแอร์
ตอนนี้กี่โมงฮะ
ตอนนี้ประมาณ4 โมงเย็น4 โมงครึ่งเลยมั้งครับ4 โมงครึ่ง
4:30โอ้โซลาร์เซลล์ก็ยังโอเคอยู่นะ
ตอนนี้เปิดแอร์ ตอนนี้ประมาณ4 โมงครึ่งนะครับ
1.7 กิโลวัตต์เนี่ย
อินเวอร์เตอร์เราได้อยู่ที่
input
ไม่ชัดไม่ชัดซูม
5K
โอเคยังได้ 1.7 กิโลวัตต์นะครับ ไฟมาจากแผง นะครับ แบตเตอรี่เต็มแล้วนะแต่โหลดในบ้านก็อยู่ประมาณ 1.6 ก็จะพอดีพอดีกับที่ใช้นะครับ ตอนนี้
ใกล้เคียง
เนาะ ผลิตมากกว่าที่ใช้
แต่เนื่องจากว่า แบตเตอรี่กำลังชาร์จไปด้วยพร้อมกับโหลดในบ้านก็เลยไปเอา
ชาร์จกระตุ้นนิดนึงครับ
grid มาใช้นิดหน่อย
ใช้นิดนึงนะครับใช้นิดนึงก็
ไม่เยอะ
โอเค ลุ้นเสร็จยังครับ ทีมช่างสอนโอเคงั้นก็เดี๋ยวลอง test ระบบถ้าไฟดับปุ๊บ
ลงเลย
จะเป็นยังไงบ้างนะครับ
เติม
ตอนนี้ โอเคไฟดับแล้ว จำลองว่าไฟดับนะครับอินเวอร์เตอร์ยังทำงานได้ อุ้ยเดี๋ยวนะ
นี่ฮะ
ระบบทำงานได้อยู่
อาจจะมีสีเหลืองอลาม
ไฟมาจากแผงนะครับก็มาได้อยู่แล้วก็มาจ่ายโหลด 1.5 กิโลวัตต์นะครับแต่ว่าที่ไฟไฟฟ้าก็จะโชว์ alarm ก็คือตอนนี้ไฟดับ แอร์ยังทำงานไหมนะครับลองไปดูแอร์ ที่เรา backup ไว้ยังทำงานอยู่นะครับ ทำงานอยู่แต่ว่า
เรื่อง
แสงสว่าง ยังใช้งานได้ นะแสงสว่างโอเค แสงสว่างก็ติดนะครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่ แสงสว่าง ไฟติดอยู่นะครับไฟสว่างอยู่ โอเคก็รีวิวระบบ ให้ดูกันคร่าวๆนะครับ ตอนนี้ ตื้อแอร์ข้างบนนะครับ แอร์ยังทำงานได้ แล้วอินเวอร์เตอร์ตอนนี้ดึงไฟจากแบตด้วยไหม
ด้วยฮะ
ดึงจากแบตใช่ไหมครับ
นิดหน่อย 0.5 กิโลวัตต์ แล้วก็ที่เหลือเป็นแผงเพราะเนื่องจากว่าในบ้านใช้อยู่2 กิโล
0.5 กิโลวัตต์อ๋อก็นิดเดียวเองนะครับ
ใช่
แผงมา 1.7 แต่ว่าเราใช้ 2K ก็ดึงจากแบตมาประมาณ500วัตต์นะครับ ก็โอเคก็เปิดได้นานๆเลยแอร์ตอนไฟดับนะครับ
โอเคมาเลย
โอเคครับผมก็จบการรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับ ก็สนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับนาย Solar Power 088544 848 นะครับครับผมขอบคุณพี่ปุ้ยด้วยนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
มาร่วมกันรีวิววันนี้ครับขอบคุณครับ